โอ้ย
<laughs>
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วถ่ายแล้ว
พี่เกดป่ะ พี่เกดถ่ายกับน้องภูมิป่ะ
อ่า
อะไร
นะ
ตัวเองตัวเองอะไร หรือต้องถ่ายกับมันสักภาพไว้เป็นอนุสรณ์ น้องภูมิรูปหนึ่งดิอนุสรณ์ มา ถ่ายไง
อ่าถ่ายสองคนนั่นแหละพอแล้ว
ไม่
ก็ถ่ายเลยก็
ก็คือ
ก็จับแล้วก็เล็งแค่นั้นเอง
อันนี้
นั่นแหละอ่า
อ่ะพอมองใช่ไหมแล้วแม่กดกดตรงนี้แค่นั้นเลย
ใช่
ใช่
อ่านั่นแหละเล็งก็ถ่ายนั่นแหละ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมลืม <laughs> พอดีวันนี้อ่าหนีจากสวน มา
แนวตั้งแนวตั้ง
อ่ามอบตัวลูกชายนะครับผม
แม่เอามือมือขวาแม่อยู่
พอดีอ่า เรียนไอ พาณิชย์นาวีครับผม ก็เลยมามอบตัววันนี้ครับผม
ครับผม
ลูกชายกับลูกสาวครับครับผม ลูกค้ามันรอก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวค่อยจัดส่งให้ครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มีออเดอร์มา ครับ
ได้อะพี่เกดไม่ดูเหรอ
อันนี้เป็นศูนย์พาณิชย์นาวีที่อยุธยาครับผม ก็เลยเดินทางมาครับผม
แม่ถ่ายรูปเพื่อนเพื่อนเขารวมกัน
เออไม่เขาปล่อยเขา
ถ่ายถ่ายไปป้าซูมไปหาเพื่อน
อืมเห็นอยู่วิดีโอ
แล้วพูดอะไรไปดิ
หืม
พูดไปดิ บ้านเรานี่มันตูดใหญ่จริงนะตูดใหญ่ไม่เลย ตูดใหญ่ได้อะ
ก็ <coughs> ท่านลูกค้าที่ สั่งจองมันก็ต้องรอนิดนึงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะส่งกลับไปช่วงบ่ายอาจจะจัดส่งให้ครับผมครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ครับผม ครับ พอดีมีธุระนิดนึงครับผม ท่าน ครับ ภูมิ ภูมิเก็บของเสร็จยัง
เอออันนี้ อันนี้ขึ้นแค่ขึ้นไปเอา
ได้
พี่บิ๊กพี่รุ่นพี่
ครับสวัสดีครับ <laughs> ก็
ลูกกูต้องรออะไร
น่าน่าจะบ่ายมันน่าจะบ่ายเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวผู้ปกครองคนอื่นมาจะได้น่าจะ
เออ ใช่ต้องรอผู้ปกครองคนอื่นๆนะดูแล้ว
เราไป
สวีวีวีเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่มีที่ละตรงนี้แหละ
ไปเที่ยวกรุงเทพรอบนึงค่อยกลับมาไหม
แถวแถวนี้มันไม่มีที่ไหนหรอกแล้วแถวนี้มันมีแต่ที่ออกกำลังกายนั่นเลย
ไม่ไม่
มีคาเฟ่ไหม
ก็เนี่ยนั่งนั่งรอรอแถวๆนี้แหละเดี๋ยวเขาก็มาเขาก็นั่นแหละก่อน
ไอ้เดี๋ยวเขาก็มา
เพราะว่า
เที่ยงไม่ใช่เหรอภูมิ ประมาณ
ไม่เพราะว่าผมกลัวพ่อแม่มาไม่ทันผมเลยบอกก่อน เอาจริงผม แหมครอบครัวเราเนาะ
รีบจะตาย
อะไรเออรีบก็ภูมิบอกแห่แล้วโทรศัพท์ก็ไม่รับอะไรก็ไม่รับ
อ๋อโทร สอบอยู่
อืมพ่อก็รีบเนี่ยลูกค้าสั่งมันมาเพียบเลยไม่ตัดให้
โอ้ยภูมิใจหลายกูหา
อืม อ่าอ่าอิจฉาอิจฉาอิจฉาเอา
ส่งส่งให้หนูเรียนอย่างนี้บ้างไหมส่งให้หนูเรียนอย่างนี้บ้างไหม
เอา อ่า เอาตัวอิจฉาเลยเอาตัวอิจฉา เอาตัวอิจฉาไปเออเออนั่นแหละ
ติดตั้งอินเตอร์ภาคเหนือตั้งสามที่ไม่ให้เรียนสักที่
เออเอาก็เรียนเก่งเรียนที่ไหนก็ได้ติดอินเตอร์ภาคเหนือก็ไม่เป็นไร
มันเรียนที่ไหนก็ได้แต่พอเขาจะดูงานถามว่าจบอะไรมาให้สตรีขายอ่ะ
อืม อ้าแหม ก็เรียนเป็นผอสิจ๊ะ
สาธุจบเป็นผอได้เลย
อ่านั่นแหละพอจบก็
เป็น เป็นผอนั้นอะที่ออกมายืนอยู่หน้าพูดพูดพูดอยู่แล้วก็เยชักปืนออกมา
<laughs> ครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวกลับไปผมจะจัดการเรื่องมันให้ครับผม ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชักปืนออกมาแล้วก็บอกว่าจะทำเรื่องให้มันดังกว่าเดิม